สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้เสนอคำแนะนำในการไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักร ปัญญาจารย์บทที่ ห้า ข้อหนึ่ง
ปัญญาจารย์บทที่ห้า ความยำเกรง ความถ่อมใจ และความพึงพอใจ เจ้าจงระวังเท้าของเจ้า เมื่อเจ้าไปยังพระนิเวศของพระเจ้า เพราะการเข้าใกล้ชิดเพื่อฟัง ก็ดีกว่าคนเขลาถวายเครื่องบูชา เพราะเขาไม่รู้ว่ากำลังทำสิ่งโง่เขลาอยู่ อย่า
ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเรา เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้พระคัมภีร์ข้อเดียวบอกเราว่าจงระวังเท้าเมื่อไปยังพระนิเวศนะครับ ต้องระวังเท้านะครับ ทำไมครับ เพราะว่าการเข้าใกล้ชิดเพื่อฟัง ก็ดีกว่าคนเขลาถวายเครื่องบูชาครับ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำสิ่งที่โง่เขลาอยู่ เราลองมาดูฉบับอมตะธรรมนะครับ อมตะธรรมบอกว่าจงระมัดระวัง และแต่ละย่างก้าวเมื่อท่านไปยังพระนิเวศของพระเจ้า เข้าไปฟังใกล้ๆก็ดีกว่าถวายเครื่องบูชาแบบคนโง่ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดครับเรามาดูแบบเข้าใจง่ายกัน เข้าใจง่ายบอกว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยนะครับ ให้ระวังสิ่งที่เจ้าทำให้ดี เมื่อเข้าไปในพระวิหารของพระเจ้า พระเจ้ายอมรับคนที่เชื่อฟังและทำตามพระองค์ มากกว่าคนโง่ๆที่แค่นำเครื่องบูชามาถวายเท่านั้น เพราะว่าคนโง่นั้นไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำว่ากำลังทำชั่วอยู่วันนี้เป็นคำแนะนำในการไปนมัสการพระเจ้านะครับ เวลาไปนมัสการพระเจ้า มันก็จะมีการร้องเพลง การฟังพระวจนะพระเจ้า แล้วก็มีการถวายนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะมีกิจกรรมอื่นๆครับ ผู้เขียนปัญญาจารย์กำลังบอกเราว่าให้เราโฟกัสที่การฟังพระวจนะพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้า พระเจ้าชอบคนที่เข้าใกล้ชิดเพื่อฟังนะครับ แต่ว่าในพระคัมภีร์ตอนเดียวกันนี้เปรียบเทียบว่าไม่ใช่แค่คนที่มาถวายเครื่องบูชานะครับ การถวายเป็นสิ่งที่ดีเมื่อไปคริสตจักรนะครับ แต่ว่าการที่ไปคริสตจักรขอให้ไปเพื่อเข้าใกล้ชิดและฟังพระวจนะพระเจ้า อย่าให้การขึ้นมานะครับสมัยก่อนผมไปโบสถ์ต้องขึ้นไปฟังพระวจนะพระเจ้านะครับคนไม่ขึ้นก็ชอบนั่งอยู่ข้างล่างนะครับนั่งรออะไรบางอย่าง ครับแล้วก็ถวายครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับที่เขาถวายนะครับแต่ว่าพระวจนะพระเจ้าบอกไงครับว่าการเข้าใกล้ชิดเพื่อฟังก็ดีกว่า นะครับ อ่านเข้าใจง่ายเลยนะครับเขาพูดแรงดีนะครับเขาบอกว่า พระเจ้ายอมรับคนที่เชื่อฟังและทำตามครับคนที่ฟังมากกว่าคนโง่ๆที่แค่นำเครื่องบูชามาถวาย ครับดังนั้นวันนี้จึงถ้าเราไปโบสถ์เพียงแค่ร่วมกิจกรรม เราก็เป็นคนที่ถูกตำหนิว่าเป็นคนโง่นะครับ การเข้าไปใกล้ชิดเพื่อฟังก็ดีกว่านะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าถ้าคุณฟังพระวจนะพระเจ้านะครับคุณจะได้รับประโยชน์มากมายนะครับ เมื่อคุณเองได้สามารถนำสิ่งที่พระเจ้าพูดกับคุณตรัสกับคุณโดยเฉพาะบางคนได้ฟังแค่อาทิตย์ละครั้งเดียวครับ นั่นเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะไปนมัสการพระเจ้านะครับดังนั้นวันนี้คำแนะนำในการไปนมัสการพระเจ้า ขอให้คุณเข้าไปใกล้เพื่อฟัง นะครับ สิ่งอื่นให้เป็นสิ่งรองลงมานะครับ ขอให้ฟังพระวจนะพระเจ้า และพรุ่งนี้เมื่อคุณไปคริสตจักรนะครับ ไปตั้งใจฟังพระวจนะพระเจ้าก่อนสิ่งสำคัญนะครับ และสิ่งอื่นเป็นสิ่งรองลงมาครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดหนุนใจเราทุกคนนะครับให้เรารู้ว่าท่าทีในการไปคริสตจักรของเราคือการไปเข้าใกล้ชิดเพื่อฟังพระวจนะพระเจ้าครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการที่เราได้ยิน สิ่งที่พระเจ้าตรัส และพระองค์เตรียมเราหนึ่งวัน บางคนสองวันก่อนที่จะไปนมัสการพระเจ้า ให้เรารู้ท่าทีที่เราจะทำเมื่อเราเข้าไปเพื่อจะนมัสการพระองค์ ให้เราสนใจอยู่กับพระวจนะพระเจ้า เพราะเราอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ พรุ่งนี้เตรียมตัวไปคริสตจักรกันไปเพื่อฟังนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับและเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ